เช้าวันนี้แคทพามาชมดอกดารารัตน์นะคะ หรือดอกแดฟโฟดิลนะคะ เป็นช่อแรกที่เบ่งบานที่ปากน้ำประแสอำเภอแกลงจังหวัดระยองจ้า เป็นดอกไม้เมืองหนาวนะคะ ส่วนใหญ่จะเน้นเพาะปลูกที่ต่างประเทศนะคะ ต่างประเทศจะมีดอกแดฟโฟดิลค่อนข้างเยอะมากเลยค่ะ นี่เป็นแดฟโฟดิลช่อแรกนะคะ ทุกคนแคทอยากจะบอกจริงๆว่ากลิ่นของแดฟโฟดิลนั้นหอมมากๆ อยากจะให้ทุกคนได้กลิ่นจังเลย แคทแอบดมไปแล้วนะจ๊ะ หอมมากจริงๆจ้ะ ชื่นใจสุดๆ แดฟโฟดิลนะคะ เป็นดอกไม้ที่แคทใฝ่ฝันอยากจะทดลองปลูก ปีนี้เป็นปีที่2ที่แคททดลองแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ ได้เห็นแดฟโฟดิลเบ่งบานที่ปากน้ำประแสนะจ๊ะ นี่เป็นช่อแรกของปีนี้เลยจ้า ปลูกมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ใช้เวลาปลูกประมาณ3เดือน จึงได้เห็นดอกช่อแรกนะคะ ความจริงแล้วสั่งมา5หัว5สี แต่ว่าช่อนี้เป็นช่อแรกนะคะ ที่ติดดอกที่นี่ ซึ่งเวลานี้อากาศก็ค่อนข้างร้อนนะจ๊ะ ปากน้ำประแสเป็นเขตทะเลนะคะ ที่แคทอยู่ อากาศร้อนมากตอนนี้ แต่ว่าฝนตกติดกันมา3วัน 3วันติดนี้เขาเป็นช่อดอกอ่อนๆนะคะ ยังไม่เบ่งบานในลักษณะนี้ หลังจากที่ฝนตกติดกัน3วันอากาศก็เริ่มเย็นนะคะ วันนี้ก็คือมีโอกาสได้เห็นดอกบานๆ สวยๆ กลิ่นหอมๆของเขานะคะ สุดยอดจริงๆจ้ะ สมใจแคทละ ดอกแดฟโฟดิลหรือดารารัตน์นะคะ เป็นดอกไม้ในความใฝ่ฝันของแคทเลยนะจ๊ะ เพราะเป็นดอกไม้เป็นตัวแทนแห่งความรักนะคะ ที่ในหลวงรัชกาลที่9ของเรามอบให้กับพระราชินีนาถนะจ๊ะ เป็นดอกไม้แทนความรักของพระองค์นั่นเองค่ะ ดังนั้นดารารัตน์นะจ๊ะจึงเป็นดอกไม้ที่แคทใฝ่ฝันอยากจะปลูกสักครั้งหนึ่ง วันนี้ก็ประสบความสำเร็จแล้ว1ช่อ แต่ว่า <laughs> ดูใบเขาสิ ใบตอนนี้ไม่มีความอวบน้ำแล้วนะจ๊ะ ในช่วงแรกๆใบเขาอวบน้ำมาก ตอนนี้ใบเขาเริ่มเหี่ยวแห้งเหมือนใบกระเทียมเลยจ้ะ เนี่ย ใบเริ่มฟีบนะคะ ไม่อวบอิ่มเหมือนช่วงแรกๆที่เบ่งบานนะ เนี่ยช่วงแรกๆเขาจะอวบอิ่มมาก ตอนนี้แคทต้องขยายพื้นที่ให้เขานะคะ แคทรู้สึกว่ากระถางที่แคทนำมาเพาะปลูกนี้มันเริ่มเล็กแล้ว หอมชื่นใจจังเลยกลิ่นเขาหอมเย็นแบบหอมชื่นใจมาก อยากให้ทุกคนได้มาดมพร้อมกันจริงๆค่ะแบบว่ากลิ่นหอมชื่นใจมากๆเลยนะคะ ชื่นใจ <laughs>